เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ด สองสิบสี่เจ็ด สามยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหก สี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เจ็ด เก้า หกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็น แปดสิบสี่ค่ะ แม่แปดค่ะแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ด ห้าสิบหก แปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหกค่ะเก้าค่ะเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้า สี่ สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสามเก้า แปด เจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปดค่ะ แม่สิบแม่สิบเอ็ดนะคะ สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบ สิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ สิบเอ็ด หนึ่งสิบเอ็ด สิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ด สามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้า สิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่ง ร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองเป็น หนึ่งร้อย สามสิบสองค่ะ แม่สิบสองค่ะสิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสอง สิบสองเจ็ด แปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปด สิบสอง สิบหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองสิบสองหนึ่งร้อยสี่สิบสี่